วันนี้วันที่ ยี่สิบหก เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสี่ ปีนี้เป็นปีอธิกมาสคือมีเดือนแปดสองครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ย วันที่วันนี้ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสี่ก็เป็นวันมาฆบูชา วันมาฆบูชามีความสำคัญคือเป็นวัน ที่พระอรหันต์ ทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาประชุมพร้อมเพรียงกันโดยไม่ได้นัดหมายแล้วก็ พระอรหันต์เหล่านี้ล้วนแต่เป็นพระที่พระเจ้าทรงบวชให้เอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่พระเจ้าทรงแสดงโอวาทปาฏิโมกข์ ซึ่งเป็นหลักธรรมสำคัญในพุทธศาสนา คนทั่วไป บางสำนักก็บอกว่าวันนี้เป็นวันของพระธรรมเพราะพระเจ้าทรงแสดง โอวาทปาฏิโมกข์ซึ่งเป็นหลักการสำคัญ ของพุทธศาสนาเป็นธรรมะที่สำคัญของพุทธศาสนา อาจจะเทียบได้กับธรรมนูญก็ได้ธรรมนูญของศาสนาก็ได้ บางท่านก็บอกว่าวันนี้เป็นวันของพระสงฆ์เพราะว่ามีพระสงฆ์จำนวนมากมาประชุม โดยพร้อมเพรียงกัน ก็เป็นวันของพระสงฆ์ แต่สำหรับอาตมาแล้วก็มองว่าเป็นวันที่ พระเจ้าทรงประกาศ ถึงความมั่นคงของ สถาบันสงฆ์ ซึ่ง มีความเป็นปึกแผ่นเพราะว่า พระ พระภิกษุที่มาประชุมกันก็ล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้น พระอรหันต์จำนวนนี้มันบอกบ่งบอกถึงว่าพุทธศาสนามีความมั่นคงแล้วพุทธเจ้าก็ได้ พระ อัครสาวกซ้ายขวาแล้ว ดังนั้นเนี่ยเมื่อพระภิกษุสงฆ์มาประชุมกันพระเจ้าก็ทรงประกาศหลักหลักธรรมะที่สำคัญที่เรียกว่าเป็น อ่า เป็นธรรมนูญนะ ของพุทธศาสนา ตามภาษาธรรมะบอกเป็นปาเป็นปาติโมกข์นะเป็นปาติโมกข์ เป็นหลักธรรมะที่สำคัญนะครับ เนี่ยพุทธศาสนามีความมั่นคงแล้วนะตั้งแต่วันนั้นขึ้นมาพระเจ้าก็ประกาศให้ โลกรู้นะนะครับแล้วก็ประกาศหลักธรรมะ ที่สำคัญนะหลักการหลักธรรมะที่สำคัญเรียกว่าเป็นธรรมนูญ ของศาสนาในวันนี้ด้วย หลักธรรมะที่สำที่เป็นโอที่เป็นปาฏิโมกข์นี่ที่เป็นหัวใจนี่ก็ขอพูดถึง หลักที่พระเจ้าทรงแสดงเพื่อให้เราเห็นความแตกต่าง ระหว่างศาสนาพุทธกับศาสนาอื่นนะครับ พระเจ้าทรงแสดงหลักธรรมเพื่อประกาศให้รู้ว่าหลักธรรมในพุทธศาสนานี่มีอะไรบ้าง ซึ่งก็หัวข้อที่ประกาศมาก็ล้วนแต่ สำคัญทั้งสิ้น บางหัวข้อก็แสดงหลักการที่ชัดเจน ที่แตกต่าง กับศาสนาอื่นนะครับ ขันติปรมังตะโปติติตีติขาเนี่ยขันติเนี่ย คือความอดกลั้นเป็นตบะเนี่ย คือเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งเนี่ย แล้วศาสนาอื่นเนี่ยเขามีตบะคือเครื่องเผากิเลสก็เป็นอย่างอื่นไม่ใช่ไม่ใช่ความอดทนอดกลั้นนะครับ ในศาสนาอื่นเนี่ย การบำเพ็ญตบะของเขาเนี่ยมันคนละแบบกัน การตบะเนี่ยก็แปลว่าเครื่องเผากิเลสนะครับในศาสนาอื่นก็มีการ บำเพ็ญตบะเพื่อเผากิเลสต่างๆกันนะมีการทรมานร่างกายซะส่วนใหญ่ เช่นว่าอดอาหาร ยืนขาข้างเดียวไม่ใส่เสื้อผ้านอนบนตะปูเนี่ย นะครับ นอนบนเอาทรายมาถมตัว จ้องดวงตะวันก็มีเนี่ยเนี่ย เนี่ยแล้วบางบางศาสนาก็บูชาไฟเนี่ยเอาไฟเป็นตบะเครื่องเผากิเลส แต่พระเจ้าเนี่ยบอกว่า ตบะในเครื่องเผากิเลสในศาสนาพระองค์คือความอดทน คือขันตินะครับ นี่ก็ข้อหนึ่งแล้วนะครับ ขันติเนี่ยมันก็คือความอดทนอดกลั้น อดทนต่อความร้อนความหนาวอดทนต่อกิเลสที่มายั่วยวนนะครับ ข้อต่อไปนิพพานังปรมังวะทันติพุทธา ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่ง ธรรมะที่เป็นหลักสำคัญที่เป็นเป้าหมายสูงสุดในพุทธศาสนาคือนิพพาน ในศาสนาอื่นก็มีเช่นว่าเออการเข้ารวมกับ การเข้ารวมกับปรมาตมัน นะครับ การเข้ารวมกับปรปรมาตมันเนี่ยถือว่าเป็น เป้าหมายสูงสุดเนี่ยคือเข้ารวมกับมหาพรหมนะครับ การบรรลุเป็นมหา การเข้ารวมกับมหาพรหมเนี่ยถือว่าเป็น เป้าหมายของการปฏิบัติในศาสนาอื่น นี่ก็ต่างกันอยู่ ข้อต่อไปนะ ก็มีว่า ผู้ที่กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ใช่บรรพชิตเลยนะหิปัปพชิโตปรุปคาตี การเบียดเบียนการไม่ใช่การเบียดเบียนการทำร้ายเนี่ยการทำร้ายการเข่นฆ่า ไม่ใช่วิสัยของบรรพชิตเนี่ยผู้บรรพชิตต้องหลีกหลีก หลีกออกไม่ต้องไม่กระทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับนี่ก็ชัดเจนนะครับเนี่ย เป็นหัวใจ สำคัญ สมโนโหติปรังวิเหทยันโต ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะ คำว่าสมณะในศาสนาพุทธเนี่ยนะครับก็คือการที่ไม่เบียดเบียน การเบียดเบียนกันในศาสนาอื่นก็มีนะ เช่นว่าศาสนาบางศาสนาก็ยกย่องการบูชายัญ สมณะเองนะ ในศาสนาอื่นก็นะครับทำการ แนะนำให้ประชาชนทำการบูชายัญนะครับแต่ศาสนาพุทธเจ้าบอกว่า สมณะนี่ทำอย่างนี้ไม่ได้แนะนำใครก็ไม่ได้ชักชวนใครก็ไม่ได้ นี่คือเนี่ยสิ่งที่แตกต่างจากศาสนาอื่นอยู่ นะครับ หัวข้ออื่นก็มีอีกนะวิธีการปฏิบัติในศาสนาพุทธคือการไม่ว่าร้ายนะการไม่พูดร้ายนะและก็การไม่ทำร้ายนะ การ สำรวมในศีลนะครับการเป็นอยู่ที่รู้จักประหยัดมัตตัญญุตานะครับโภชนี มัตตัญญุตาคือเป็นอยู่อย่างพอเพียง รู้จักการอยู่อย่างสงบอยู่ในที่สงัดนะเพื่อจะฝึกจิตเนี่ยนะครับนี่เนี่ยสำคัญครับ การฝึกจิตเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญในพุทธศาสนา การจะฝึกจิตได้ก็ต้องอยู่ในที่สงัดถึงจะดีแล้วก็มีข้อปฏิบัติเบื้องต้นคือการไม่พูดร้ายการไม่ทำร้ายนะการสำรวมในศีลนะแล้วก็ การรู้จักเป็นอยู่อย่างเรียบง่ายอย่างพอเพียงนะเพื่อจะฝึกจิตนะครับนี่คือหลักการของพุทธศาสนานะครับ ทีนี้กลับมาว่า พุทธเจ้าประกาศ หลักธรรมะที่เป็นหัวใจพุทธศาสนาแล้วนะแล้วก็มีพระสงฆ์ จำนวน หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมีอัครติดอัครสาวกเรียบร้อยแล้วนะครับว่า คณะสงฆ์เนี่ยนะมีบุคคลที่ เรียกว่ามั่นคงนะ นะเป็นพระอรหันต์แล้ว แล้วก็มีหลักธรรมะที่ดีนะครับ มีศาสดาแล้วมีหลักธรรมแล้วนะมีบุคลากรในศาสนาแล้วนะก็หมายความว่าวันนี้เนี่ย พระเจ้าประกาศถึงความมั่นคงของศาสนาพุทธนะครับแต่ในสมัยนั้นก็ไม่ได้เรียกว่าศาสนาพุทธนะครับ ทีนี้เรามาคิดดูนะในวันนั้นเนี่ยหนึ่งพระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาประชุมกัน พระเหล่านี้ก็ คิดดูมันน่าจะเป็นบรรยากาศที่ น่าเลื่อมใส น่าศรัทธา น่ายินดีแค่ไหนนะ บุคคลที่ว่ามีความสงบระงับแล้วนะปราศจากกิเลสแล้วนะ มีแต่ความดีความงามนะเมื่อท่านจะเดินก็ดูเรียบร้อยการนุ่งห่มก็เรียบร้อยนะ การกระทำต่างๆก็เรียบร้อยนะ ภิกษุมาประชุมกันโดยสงบเงียบไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ ไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งไม่มีเรื่องการใส่ร้ายไม่มีเรื่องการแย่งชิงกันมีแต่ มีแต่การอยู่ใน ศีลในความถูกต้องในความดีงาม เมื่อพระเจ้าทรงแสดงธรรมพระภิกษุทุกองค์ก็ ตั้งใจฟัง ด้วยความเคารพด้วยความเรียบร้อยมันดูนะหนึ่งพระหนึ่งเป็นพันรูป ประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายแล้วก็ ทุกองค์ก็ตั้งใจฟัง ด้วยความเคารพด้วย ไม่มีการพูดแข่งกันไม่มีการสนใจเรื่องอื่นนะครับ ถ้าเราคิดว่าใน ในที่ทำงานสักที่หนึ่งในชุมชนในวัดในวัดเป็นต้นถ้า พระภิกษุทุกรูปนะครับไม่มีเรื่อง ทะเลาะเบาะแว้งแย่งชิงกันใส่ร้ายกันอิจฉาริษยากันไม่มีใครทำผิด ผิดหลักศีลหลักธรรมมันจะน่าดูแค่ไหนนะครับ ภิกษุต่างๆนะหรือว่าเนี่ยใน ยกตัวอย่างวัดไหนก็ได้นะ พระอยู่กันอย่างเรียบร้อย ดูหน้าตากริยาหน้าเลื่อมใส ผิวพรรณ มีมีอินทรีย์ผ่องใสจะเดินก็ดูเรียบร้อยจะคุยก็ดูเรียบร้อยจะนั่งก็เรียบร้อย จะฉันอาหารก็เรียบร้อย นะครับน่าดูมันจะน่าดูแค่ไหนนะครับ ญาติโยมมาก็ต้อนรับญาติโยมให้ดีอย่างดีมีกิจอะไรก็ทำด้วยความ เรียกว่ายิ่งกว่าเต็มใจพอใจนะทำเรื่องอาการที่เรียกว่า อาจจะว่า กระตือรือร้นก็ได้ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องงานมีความสามัคคี นะครับราบรื่นด้วยดีนะครับถ้าสังคมใดเป็นอย่างนี้นะ มันก็น่าอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนะ ตัวอย่างของสังคมสงฆ์ ในวันนั้นเนี่ยนะครับถ้ามันเกิดขึ้นในโลกนี้นะ ถ้าโลกนี้ประชาชนนะทุกคนอยู่กันด้วยความเรียบร้อยนะมีสันติภาพนะ ไม่มีการเบียดเบียนกันการเข่นฆ่ากันไม่มีการว่าร้ายกันนะ นะครับ ไม่มีการแย่งชิงกันไม่มีการใช้จ่ายเกินนะครับ โภชเนมัตตัญญุตารู้จักใช้จ่ายอย่างพอดีนะไม่มากเกิน โลกก็ไม่เกิด ความโลกก็ไม่เกิดภาวะโลกร้อนนะคนที่เดือดร้อนเพราะไม่มีมันก็จะไม่มีด้วย เพราะว่าเมื่อคนใช้ตามที่มันจำเป็นมันก็ย่อมเหลือให้แก่ผู้อื่นด้วย ทุกคนเนี่ยใช้ตามที่มันจำเป็นแล้วก็เอาเวลามาบำเพ็ญทางจิตนะครับ แต่ว่าพระอรหันต์ก็บรรลุแล้ว ว่าถ้าคนในโลกนี้ กินน้อยใช้น้อยใช้เวลามาบำเพ็ญจิตใจไม่มีความโลภ ก็จะมาแข่งขันกันบำเพ็ญทางจิตไม่มีความโกรธให้มาทะเลาะกันนะ ใส่ร้ายป้ายสีกันเนี่ยนะหรือทำร้ายกันนะ โลกนี้จะน่าอยู่แค่ไหนนะ ปัจจุบันโลกนี้มันมันเรียกว่าเป็นลุกเป็นไฟนะ มีแต่เรื่องการแข่งแย่งกันใส่ร้ายกันนะโกหกหลอกลวงกันนะ เนี่ยมันน่ากลัวมากนะครับวันนี้เรามาระลึกถึงวันมาฆบูชา พระสงฆ์ ซึ่งเป็นผู้ที่เรียกว่า สำเร็จการศึกษาสูงสุดในศาสนาและเป็นผู้ที่มีแต่ ความสงบระงับนะมีแต่ความดีงามนะ นะครับเป็นตัวอย่างของเรา ถ้าโลกนี้ คนบุคคลอยู่กันอย่างสงบระงับ นะครับมันจะดีแค่ไหน อยู่อย่างกันไม่มีการแข่งแย่งแข่งขัน การใส่ร้ายกัน การเบียดเบียนกันมันจะเป็นแค่ไหนกันนะนะ เมื่อคิดถึงสังคมสงฆ์คิดถึงพระภิกษุแล้วเนี่ยนะมันก็เป็น เป็นตัวอย่างที่ดีเนี่ยเป็นตัวอย่างที่น่าเคารพน่าบูชาน่าสรรเสริญนะครับ วันนี้เรามาระลึกถึงเหตุการณ์นี้กันนะครับระลึกถึงความสำคัญของวันนี้เนี่ย ของเหตุการณ์ในวันนี้เมื่อ หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบกว่าปีมาแล้วนะมีความสำคัญนะครับ ท่านอาจารย์พุทธทาสที่สวนโมกข์เนี่ยท่านใช้เวลาทั้งวันนะในวันนี้ในการระลึกถึงคุณธรรมของพระอรหันต์นะครับในท่านท่านก็แสดงธรรม ในวันในวันนี้เนี่ยเรื่องเกี่ยวกับพระอรหันต์เนี่ยตั้งตั้งสามรอบนะรอบ บ่ายก็บ่ายสามโมงรอบค่ำก็สามทุ่มนะหัวรุ่งก็อีกตีสามอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ชาว ศิษย์สวนโมกข์ทั้งหลายทั้งพระทั้งโยมนะครับก็จะไม่นอนกันมาบำเพ็ญ บำเพ็ญธรรมตามที่ท่านอาจารย์พุทธทาสทำเป็นตัวอย่างนะครับโดยการ ระลึกถึงพุทธเจ้าระลึกถึงพระสงฆ์ทั้งวันนะครับ แล้วก็สนทนาธรรมเกี่ยวกับว่าเกี่ยวกับพระสงฆ์นะครับ แล้วก็ไม่นอนในสัจจิกทั้งคืนนะครับเป็นกรณีพิเศษเพื่อบูชา ระลึกถึงพระอรหันต์กันนะครับ ก็ขอเชิญญาติโยมทุกท่านภิกษุสงฆ์ด้วยมาระลึกถึง พระอรหันต์นะ ระลึกถึงสังคมสงฆ์นะครับสำหรับอาตมาแล้วระลึกถึงสังคมสงฆ์สถาบันสงฆ์นะครับ ในวันนี้กันนะครับ